สวัสดีครับเปียกนะครับ วันนี้มีภารกิจพิเศษนะครับผมจะนำตราสัญลักษณ์ มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทาและตราสัญลักษณ์การรถไฟแห่งประเทศไทยนะครับพร้อมอักษรโลจิสติก32อันสื่อความหมายถึงคณะนักศึกษาทุนการรถไฟ รุ่นที่ 32 นะครับสาขาวิชาการจัดการโลจิสติกส์นะครับไปกางประดับบนท้องฟ้านะครับ เหนือโรงเรียนการบินกำแพงแสนจังหวัดนครปฐมนะครับเพื่อเป็นการเทิดพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสุนันทากุมารีรัตน์และเพื่อเป็นเกียรติกับการรถไฟแห่งประเทศไทยนะครับที่พวกเราได้มีโอกาสมาศึกษายังสถาบันแห่งนี้นะครับ ภารกิจดังกล่าวนะครับได้รับการสนับสนุนเครื่องบิน BT 67 จากกองบิน 46 จังหวัดพิษณุโลกนะครับ โดยเราจะกระโดดร่มที่ความสูง 10,000 ฟิตนะครับ แล้วหลังจากนั้นนะครับจะลอยตัวประมาณ 30 วินาทีนะครับเพื่อนำตราสัญลักษณ์ดังกล่าวนะครับไปกางบนท้องฟ้านะครับ แล้วเราจะเปิดร่มที่ 5,000 ฟิตนะครับ ต้องกราบขอบพระคุณนะครับอากาศตรีธียุทธแก้วใสรองผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการอากาศโยธิน นาวาอากาศโทวินัยศรีเจริญผล นะครับครูฝึกนะครับตลอดจนเจ้าที่กองทัพอากาศทุกท่านนะครับกราบขอบคุณครับ
หากฉันบินบินไปได้ดังนก ฉันจะบินบินไปในนภา หากฉันลอยล่องลงเหนือฟากฟ้า ฉันจะมองลงมายังพื้นดิน โลกมนุษย์ แสนกว้างใหญ่เหลือเกินยิ่งมองยิ่งเพลินจำเริญหัวใจ พื้นแผ่นดินแลดูเป็นสีเขียว พื้นแผ่นน้ำแลดูเป็นสีคราม อาจจะเคยมีใครตั้งคำถาม ความงดงามของโลกอยู่หนใด โลกมนุษย์ แสนกว้างใหญ่เหลือเกินยิ่ ยิ่งมองยิ่งเพลินจำเริญหัวใจ ความงามความรักมีมาตามธรรมชาติ เติมว่าแต่งแต้มแสงสีตามใน ใจตน มีฟ้ามีน้ำมีดินหินทรายและผู้คน ร่วมสุขทุกข์ทนสร้างแผ่นพื้นดินไทย หากคุณบินบินไปได้ดังนก ยามเมื่อคุณบินไปในนภา ยามเมื่อคุณล่องลอยบนฟากฟ้า มองลงมาเบื้องล่างยังพื้นดิน โลกมนุษย์แสนกว้างใหญ่เหลือเกินยิ่งมองยิ่งเพลินจำเริญหัวใจ กระแสเสียงเพลงนี้จากฟากฟ้า แสนไกล ฝากความในใจให้มวลหมู่ชน ทุกคน อ่านความเป็นจริงที่มองเห็นมาจากฟ้าเบื้องบน ฟ้าอยู่คำคนคนไม่อยู่คำฟ้า